ใครเปิดประตูไว้นะ ใครกันเนี่ยไม่ยอมระวังเลย ฉันไม่ยอมแน่ๆเลย ไม่หัดระวังกันบ้างเลย จะเดี๋ยวนะ ใครกันนะที่เข้าบ้านคนสุดท้าย ใครพาป้าจันกีกลับบ้านนะ ซาเมียออกไปฉันตามเขาไปแล้วปีตาตามเราออกไป แล้วหลังจากนั้นปีตากับเราก็เข้าบ้านมานอน เราล็อกประตูแล้วนี่นะ ฉันล็อกเองกับมือของฉันด้วย แล้วใครเปิดประตูกันนะหรือว่า ใช่แล้ว โจรงั้นเหรอ โจรมันขึ้นบ้านเรางั้นเหรอ ถ้ามันเป็นคนเดียวกับครั้งก่อนล่ะ จะทำยังไงเนี่ยบ้าที่สุดเลย ป้าจันกี ป้าจันกีคะ ป้าจันกี เธอไม่อยู่ในห้องนี่นะ ป้าจันกี ป้าจันกีคะ แม่ แม่ ออกมาเร็ว ป้าจันกีไปไหนก็ไม่รู้นะ ป้าออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็วเข้าป้าจันกี
ชิตตี้ นี่ทำอะไรนะโวยวายอะไรฮะ ย่าแกกินยานอนไปแล้วนะถ้าย่าตื่นขึ้นมาแล้วนอนไม่หลับจะทำยังไงเล่า
มีอะไรอีกล่ะชิสตี้
นี่ป้าจันกีหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ตอนเราออกไปดื่มน้ำแล้วก็ข้างนอกประตูมันเปิดไว้แล้วเราเป็นคนปิดประตูนี่นะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เธออาจจะอยู่ในบ้านนะรู้สึกกลัวหลังจากที่เธอกินยาไปเธอน่าจะไปที่ระเบียงแน่เลย
ระเบียงงั้นเหรอแล้วจะไปทำอะไรที่ระเบียงตอนนี้ล่ะคะเมื่อไหร่ที่ป้าไปที่ระเบียงป้าจะปิดประตูตลอดไม่ลืมแบบนี้นะ แม่คะบอกเลยต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยนะป้าหายไปไหนก็ไม่รู้นะ
จันกี
บ้านนี้มันอะไรกันเนี่ย ตอนแรกกริ่งดัง แล้วก็มีเสียงคนตะโกนอีก ฉันต้องมีใครมาแน่ๆ ฉันมั่นใจว่าหูไม่ฝาดแน่นอน
นางแก่เอ้ย ฉันจะไม่ไว้ชีวิตแก
นี่ปล่อยฉันนะไอ้ชั่วปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
จะไปไหนนางจันกีฉันจะฆ่าแกซะ
ปล่อยนะ ปล่อย เดี๋ยวนี้เลย
นี่หุบปากซิ
ปล่อย
หุบปากอ้อหุบปากเดี๋ยวนี้นะ
พริตวี
ฮะแม่
พริตวี พริตวี
ครับแม่
นี่ลูกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอ
เสียงเหรอ
ใช่
อ๋อผมดูหนังสยองขวัญอยู่นะแล้วก็เป็นฉากคนโดนลักพาตัวคนที่โดนเนี่ยเป็นผู้หญิงนะหนังแบบนี้น่ากลัวมากเลยแม่ผมกลัวก็เลยปิดทีวีไปแล้วนะครับ ขอโทษที่ทำแม่ตื่นนะครับ แม่ไปนอนต่อเถอะครับ ผมไม่เปิดทีวีแล้วล่ะ
แม่ตกใจหมดเลยเนี่ย ฝันดีนะจ๊ะ
ฝันดีครับ แม่กินยานอนหลับด้วยก็จะดีนะครับ เพราะการนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยมันไม่ดีนะครับฝันดีครับ
จ้าฝันดี
แม่เธออยู่บ้านเราจะฆ่านางแก่นี่ยังไงได้ล่ะ
ใช้แผนสอง เราจะไม่ฆ่าที่บ้านจะเอามันไปฆ่าข้างนอกรับรอง ไม่มีใครรู้ความจริงหรอก
โอ้พระเจ้าไอ้นี่มันทำชั่วจริงๆเราจะต้องช่วยตัวเองให้ได้เราต้องคิดให้ออก เฮ้ย
โอ้
นี่ที่รักเป็นไรไหมจันกี นี่แกไม่เข็ดหรือยังไง จันกีแกไม่มีทางหนีหรอกนะ
จันกีนี่
ทำอะไรหน่อยสิ
มันปิดประตูน่ะจันกี้เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเปิดประตู
หุบปากนะแกน่ะพูดมากมาพอแล้วฉันรู้ว่าแกน่ะคิดจะทำอะไรกับฉัน แล้วก็ฟังเลยนะฉันจะไปหาคารานกับริชับฉันจะบอกความจริงกับทุกคนให้รู้โดยทั่วกันว่าแกอยากฆ่าฉันสินะ ฉันจะทำให้ชีวิตแกน่ะเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยล่ะฉันจะทำให้พวกแกต้องเข้าคุก คอยดูก็แล้วกันนะข้อหาพยายามฆ่านี้ฉันจะทำให้แกต้องโดนลงโทษให้ได้ พวกแกจะต้องเข้าคุกคอยดูสิคอยดูก็แล้วกัน เราต้องสวยเพราะแบบนี้แน่เลยทำไมจะต้องไปเล่าแผนให้กับจันกีฟังด้วย
ว่าฉันทำไมเล่าเธอเองก็พูดมากเหมือนกันฉันก็ไม่คิดว่าจันกีมันจะฉลาดอย่างนี้นะมันขังเราเอาไว้ ตอนนี้เงียบเถอะนะช่วยกันหาทางออกกันก่อนนะ
เออใช่แล้วคารันกับริชับจะได้มาเล่นงานเธอเอานะสิ แล้วฉันจะไปนอนได้ยังไงกันล่ะฮะ
เธอฝันร้ายเรื่องคารากับริชับแล้วก็บ้านรูตรามาที่บ้านฉันใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไง คารานกับริชับน่ะทำร้ายเธออยู่นะ
ฉันง่วงแล้วล่ะ จะไปนอนละ โอเค
ฝันดี
ฝันดี
นี่ช่างมันฉันจัดการเอง ใช่
แน่ใจนะ
ฝันดีนะ
บาย
ได้เวลาแล้วไปดีกว่า โอ้ไม่นะดึกแล้วนี่ ดึกแบบนี้ ป้าจันกีคงกลับไปแล้วมั้ง เราจะไปปลุกเธอก็เท่านั้น ไว้ไปเจอวันหลังดีกว่า ไปตอนนี้คงไม่ได้อะไร <sighs> นอนดีกว่า
สงบสติกันก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปดูที่ระเบียงให้ ฉันว่าป้าไปไหนไม่ไกลหรอก ไปดีกว่านะ ไป
โอ้ไม่เดียวจันกีพกโทรศัพท์ตลอดเวลาถ้าไม่เคยลืมนี่นาเดี๋ยวแม่ก็โทรหาก่อนดีกว่า
เออได้ค่ะ โทรเลย
ได้ ติดไหมคะแม่
มันเสียงบอกว่า นี่ปีตาดูสิต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยนะ
มัน
ฉัน
<sighs> อยู่ในบ้านนี่นาไปหาสิ
ได้ยินนะ
ปีตาดูหลังหมอนสิมันมาจากแถวนั้นแน่เลยไปดูสิ
อยู่ตรงนี้นี่นา แม่คะ
ว่าไง
ป้าจันกีลืมโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ค่ะฉันไม่ได้เอาไปด้วยนะ
โอ้พระเจ้างั้นเหรอ
แสดงว่าไม่อยู่บ้านแน่เลย เดี๋ยวหนูไปดูที่ระเบียงให้นะคะ
ไม่เดียว เป็นไปได้ที่อาจเจอหมดสติอยู่ในห้องน้ำนะงั้นเดี๋ยวแม่ไปดูก่อนก็แล้วกันนะ
งั้นแยกกันหานะ โอเค
ได้ ไปไหนดีนะ ทำยังไงดี ครัวไงป้าจันกีฮะ หอมเต็มพื้นไปหมดเลย และนี่มันก็ ยาของป้าจันกีนี่นา แสดงว่าป้าเข้าครัวมา แล้วเธอไปไหนของเธอนะ พระเจ้า มีบางอย่างหายไปต้องมีอะไรแปลกแน่เลย ใช่แล้วคาราน คารานคารานรับสิ
ชิสตี้โทรมา ว่าไงชิสตี้
คาราน โทษทีนะที่ต้องโทรหาตอนดึกแบบนี้คือว่าฉัน มีเรื่องสำคัญจะบอกนะ
ว่าไง
ฉันบอกปิตากับแม่ไม่ได้เพราะทุกคนต้องไม่เชื่อแน่เลย ฉันอยากจะบอกว่า ป้าจันกีนาโดนลักพาตัวนะสิ
อะไรนะ
คารานฉันขอละมาที่บ้านเราเลยได้ไหมตอนนี้นะเพราะว่าไม่มีใครเชื่อฉันเลยมีแต่คนเมินฉันถ้าฉันพูดแบบนี้ออกไปรับรองไม่มีใครเชื่อจะ
ใช่คือฉัน ฮัลโหลฮัลโหลชิสตี้ฮัลโหล โนตัดสาย
คุยกับใครอยู่เนาะ
ป้ามาอยู่ที่ระเบียงค่ะ
บอกมา
หนูคุยกับคารานค่ะ
จะโทรหาเขาทำไมตอนนี้ฮะ เห็นไหม
เพราะว่า พวกแม่น่ะไม่มีทางเข้าใจหนูเลยกับสิ่งที่หนูคิดอยู่อะแล้วตอนนี้เราต้องการให้คนมาช่วยนะสิคะ หนูต้องการให้คนมาช่วยในตอนนี้
ชิสตี้ทำไมถึงคิดว่าเราจะไม่เชื่อเธอล่ะก็บอกมาก่อนสิบอกมาเลย
ป้าจันกีนไม่ได้ออกไปข้างนอกแน่ป้าน่ะโดนลักพาตัวไปถ้าไม่เชื่อก็ลองดูพวกนี้ดูสิ นี่ไงล่ะ ดูยาพวกนี้ดูฉันเจอมันอยู่บนพื้นแล้วก็มีอีกอย่างนึงนะหอมพวกนี้ด้วยหอมมันตกระเกะระกะไปหมดดูจากสภาพของครัวแล้ว ต้องมีคนเข้ามาในครัวแน่ๆเลยอะแม่รู้ไหมคะป้าจันกีน่ะไม่เคยทิ้งโทรศัพท์เอาไว้แบบนี้แต่ว่าวันนี้หนูปิดประตูแล้วแต่ตอนออกมากินน้ำแล้วก็เห็นมันเปิดอยู่เหมือนเดิมอะไม่ว่ามันคือใครมันมาลักพาตัวป้าจันกีแน่เพราะมันรู้ว่าป้าจันกีจะได้ความทรงจำกลับคืนมาแล้วมันจะฆ่าปิดปากป้าแน่ๆเลยและแม่คะ คารานโทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหลชิสตี้ ลองไปถามเพื่อนบ้านดูนะไปดูที่หอกุมๆด้วยอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้เพราะว่าฉันไม่คิดว่าป้าจันกีจะโดนลักพาตัวหรอกนะ
ฉันไม่โดนลักพาตัวแล้วเธอจะไปไหนได้เล่า นี่ฟังนะฉันเจอยาบนพื้นรกไปหมดเลยแล้วครัวก็รกมากด้วยอีกอย่างฉันปิดประตูเอาไว้แล้วประตูน่ะก็โดนเปิดค้างไว้ซะอย่างนั้นน่ะป้าจันกีทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ด้วยนะฉันจะทำยังไงดีล่ะ
ก็เป็นไปได้ที่ป้าจะได้สติแล้วจำทุกอย่างได้แล้ว ป้าอาจจะนึกว่าเกิดอะไรขึ้นที่หอกุมๆแล้วไปเจอคนร้ายก็ได้ ป้าอาจจะแค่ออกไปแก้แค้นคนที่จุดไฟหอกุมๆช่างมันเถอะ ลองหาแถวนั้นดูนะหาแถวบ้านดูก่อน
โอเค
งั้นเราไปหอกุมๆกันเถอะไปเร็ว
ได้ ฉันไม่ยอมให้มันทำลาย ชีวิตของปีตาแน่นอนฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ฉันขอให้พริตวีไปแต่งงานกับปีตาเพื่อที่ปีตานะจะได้ ไม่มาขวางทางฉันกับริชับแล้วฉันมั่นกับริชับและปีตา ก็มั่นกับพริตวี ไม่ได้ เราจะยอมแพ้ไม่ได้ วิ่งเราต้องวิ่งต่อไป วิ่งต่อไป โอ้ย เฮ้ย มันเกี่ยวกับชีวิตของปีตา ฉันขอละพระเจ้าได้โปรดช่วยฉันด้วย เราต้องช่วยปีตา โอ้พระเจ้า เราต้องช่วยเธอให้ได้ ได้โปรด ช่วยเรา ช่วยเราด้วยนะพระเจ้า ปนุนี่มัน
เฮ้ย นี่ทำอะไรที่รัก ใจเย็นก่อนนะ
โง่มากเลยก็ทำลายประตูไง
โอ้ขอบคุณมาก
นี่พริตวี
เฮ้ ย
ช้าๆไว้นะ ช้าๆไว้ แม่เธออยู่ในบ้านเดี๋ยวแม่เธอจะได้ยินเอา
ใช่พูดมากนะฉันบอกแล้วอย่าพูดมากตอนที่ฉันกำลังยุ่งและตอนที่ฉันเริ่มรำคาญแล้วเธอเลิกกวนได้แล้วขอให้ฉันทำงานของฉันก่อนเถอะน่า หุบปากซะ ขอให้ฉันจัดการประตูนี่ก่อนเราจะได้ออกไป
โอ้พระเจ้า จันกีน่าจะไปถึงบ้านลูตราแล้ว วันนี้เราต้องสวยแน่เลย
เอาละที่รัก ระวังนะออกมา ที่รัก ไปตามยายแก่นั่นแล้วเราจะฆ่ามันก่อนที่มันจะไปถึงบ้านลูตราไปเลย
ได้
คาราน นี่คาราน นี่คนขับคารานอยู่ไหมคารานอยู่หรือเปล่า
ผมไม่ใช่คนขับรถนี่รถผมเอง
ขอโทษนะคะฉันคิดว่านี่เป็นรถคารานะคะ
ชิสตี้
ว่าไง
เราไปดูที่หอกุมกุมมาแล้วแต่ว่าไม่เจอป้าจันกีเลยนะสิ
นี่พี่ตาเราหาทั่วบ้านแล้วนะ ไปหาที่ระเบียงหรือยังอะ
ตรงนั้นก็ไปดูมาแล้วแต่ก็ไม่เจอเหมือนกัน
เราหาแทบทุกที่แล้วจริงๆนะแต่ว่าป้าจันกีนะ แสดงว่าอาจจะเป็นไปได้นะคารานคิดถูก หรือไม่ก็ฉันนี่แหละที่คิดถูกอยู่นะ
หมายความว่ายังไงนะ
มีสองอย่างป้าจันกีได้รับความทรงจำกลับมาก็เลยออกไปหาตัวคนร้ายที่ทำลายจุดไฟหอกุมๆนั่นน่ะแล้วก็อย่างที่สองนะ ป้ารู้ความจริงขึ้นมาไอ้คนร้ายนั่นมันก็เลยระแวงนะสิเลยมาลักพาตัวป้าออกไปเพื่อที่จะทำร้ายป้ายังไงล่ะ นี่เชื่อฉันนะฉันมั่นใจจริงๆเลย
อย่าพูดแบบนั้นนะชิสตี้อย่ามองในแง่ร้ายสิเธอทำฉันกลัวแล้วนะกลับบ้านกันดีกว่าป้าจะกลับมาแล้วก็ได้นะไปเถอะ
นี่ขับให้เร็วหน่อยสิเราต้องฆ่านางจันกีก่อนที่มันจะไปถึงบ้านรูตรานะ
เรากำลังอยู่ในรถนะไม่ใช่เครื่องบิน และเรากำลังจะฆ่าคนด้วยให้ตาย ทำไมไม่ขับเองซะเลยล่ะ
ปุณณูนั่นจันกี
ใช่แล้วนางจันกี แสดงว่ามันกำลังจะไปฟ้องคาราน
ขับชนมันเลย ฆ่ามันซะ พิทวีกับเชอรีน
เธอได้สมหวังแน่งานนี้เชอริน นี่ สร้างปัญหานักนะเราน่ะไล่ล่าแกมานานแล้วจะบอกให้นะนางจันกีแกน่ะ หาเรื่องตายเองแท้ๆมาขวางทางของเรา มันไม่จำเป็นเลย มายุ่งเรื่องของเราทำไม พยายามจะแฉเราอย่างนั้นเหรอ แกต้องเจอดีแบบนี้ที่มายุ่งกับเรา